อะถะครั้งนั้นเอกทิวสังในวันหนึ่งภิกขูอันว่าภิกษุทั้งหลายอาหังสุตรงนี้ขึ้นมาตรงนี้นะครับภิกขูอันว่าภิกษุทั้งหลายอาหังสุกราบทูลแล้วอิติว่าภควาข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้าอัญญาโกณทัญโย อันว่าพระอัญญาโกณทัญญะปเทตวาขึ้นเอาประโยคหน้านี่มาขึ้นให้หมดนะครับปเทตวาปรารถนาแล้วปฏิวิชิตุงเพื่ออันรู้ตลอดอรหัตตังซึ่งพระอรหัตอาคะธัมมังอันเป็นธรรมอันเลิศสัพพะปทมังก่อนกว่าชนทั้งปวงอาทาสิได้ถวายแล้วกะทาในการไรนี่ครับเขาละไว้ในประโยคนี้เฉยนะครับเราต้องขึ้นประธานและกิริยาเข้ามาอิติดังนี้สถานว่าพระศาสดาอาหะตรัสแล้วอิติว่าภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลายตุมเห็นว่าเธอทั้งหลายสุนิสถะจักฟังหรืออิติดังนี้ประโยคนี้ต้องเติมคำว่าหรือเข้าไปเพราะประโยคหลังมี อามะอยู่นะครับภิกขุอันว่าภิกษุทั้งหลายอาหังสุขึ้นมาตรงนี้นะครับอาหังสุกราบทูลแล้วอิติว่าพันเตข้าแต่พระองค์ผู้เจริญอามะพระเจ้าข้าเอวังอันว่าอย่างนั้นอิติดังนี้สัทธาอันว่าพระศาสดาอาหริทรงนำมาแล้วตรงนี้ขึ้นสัทธาอตีตังอาหริเข้ามานะครับตรงหน้าภิกขเวนี่ครับสัทธานว่าพระศาสดาอาหริทรงนำมาแล้วอตีตังซึ่งเรื่องอันเป็นไปล่วงแล้วอิติว่าภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลายภควานว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าวิปัสสีพระนามว่าวิปัสสีอุทปาธิได้เสด็จอุบัติแล้วโลเก ในโลกเอกนวุติกัปเป ในกัปที่91อิโต ภัททกัปปโตแต่ภัททกัปนี้ตถาในการนั้นกุดุมพิกาอ่านว่ากุดุมพีทั้งหลายพาติกาผู้เป็นพี่น้องกันทเวสองอิติคือมหากาโล อ่านว่ามหาการจุลกาโลอ่านว่าจุลการปุกลังยังบุคคลว่าปาเปสุงให้หวานแล้วสาลิกเกตังซึ่งนาแห่งข้าวสาลีมหันตังผืนใหญ่อัฏฐะครั้งนั้นเอกทิวสังในวันหนึ่งจุลกาโลนว่าจุลการคันตวาไปแล้วสาลิกเกตังสู่นาแห่งข้าวสาลีผาเลตวาฉีกแล้วสาลิกคับพังซึ่งท้องแห่งข้าวสาลีเอกังท้องหนึ่งขาทิชิมแล้วสาลิกพังอ่านว่าท้องแห่งข้าวสาลีอติมัทุรังเป็นของ อร่อยยิ่ง อโหสิได้เป็นแล้วโสจุลกาโลอ่านว่าจุลกานั้นทาตุกาโม ตรงนี้ต้องแปลว่าเป็นเพราะมีหุตวาอยู่นะครับเป็นผู้ใคร่เพื่ออันถวายสาลิคัพพะทานังถวายซึ่งท้องแห่งข้าวสาลีตัวทานังตัวนี้ไม่ออกคำว่าซึ่งนะครับเพราะธาตุซ้ำกับตัวนี้เราเรียกว่ากิริยาวิเศษณะนะครับสังคัสสะแก่สงฆ์พุทธประมุขสะมีพระพุทธเจ้าเป็นประมุขหุตวาเป็น อุปสังกมิตวาเข้าไปหาแล้วเชษฐภาติกังซึ่งพี่ชายผู้เจริญที่สุดอาหะกล่าวแล้วอิติว่าภาติกะข้าแต่พี่ชายไม่ยังกันว่าเราทั้งหลายผาเลตวา ฉีกแล้วสาลิข้าพังซึ่งท้องแห่งข้าวสาลีปุกลังยังบุคคลปจาเปตวาให้ต้มแล้วกัตตวากระทำอนุชวิกังให้เป็นของสมควรพุทธานังแก่พระพุทธเจ้าทั้งหลายเทมะจะถวายทานังซึ่งทานอิติดังนี้เชษฐภาติโกขึ้นมาตรงนี้นะครับเป็นประโยคเลขในล้วนๆอ่านว่าพี่ชายผู้เจริญที่สุดอาหะขึ้นมาตรงนี้นะครับอาหะกล่าวแล้วอิติว่าตวังว่าท่านวเทสีย่อมกล่าวกิ้งขึ้นวจนังเข้ามานะครับกิ้งวจนังซึ่งคำอะไรสาลิคับพังผาเลตวาทานังนามะอันนี้รวบด้วยยุปัจจัยตรงนี้นะครับมีตวาปัจจัยอยู่ข้างหน้าแล้วก็ต้องแปลมาหาตวาปัจจัยตัวขยายนี่ก่อนนะครับอันว่าชื่ออันว่าอันฉีกแล้วซึ่งท้องแห่งข้าวสาลีถวาย ภูตะปุพังเป็นของไม่เคยมีแล้วอตีเต ในการอันเป็นไปล่วงแล้วเอวะนั่นเทียวโหติย่อมเป็นนี่รวบตั้งณเอวะอตีเตภูตะปุพังนะครับเป็นของไม่เคยมีแล้วในการอันเป็นไปล่วงแล้วนั่นเทียวโหติย่อมเป็นขึ้นโหติก็มาคุม กิริยาคุมภาคตรงนี้นะครับณ นานาคเตตัดบทเป็นณณบวกกับอนาคเตณภวิสติจักไม่มีอนาคเตในการอันไม่มาแล้วตะวังอันว่าท่านมาสัตสังนาสยิยายังข้าวกล้าให้ชิบหายแล้วอิติดังนี้นี่รวบเนื้อความมาศัพท์ตัวนี้นะครับโส จุลกาโลนว่าจุลการนั้นยาจิอ้อนวอนแล้วปุณปุนางบ่อยๆเอวะนั่นเทียวอัถะครั้งนั้นพาตาอันว่าพี่ชายอาหะกล่าวแล้วนั่งจุลกาลังกะจุลการนั้นอิติว่าเตนะหิถ้าอย่างนั้นตะวัง นะครับที่ขึ้นตะวังเนี่ยเพราะมีหิตรงนี้นะครับตรงนี้มีประโยคยาวๆเข้ามา มีประโยคยะที่แทรกเข้ามาตรงนี้นะครับตะวังว่าท่านกัตวากระทำแล้วเคตังซึ่งนา ทเวโกถาเสให้เป็นส่วนสองก็คือทำนาให้เป็นสองส่วนแต่แปลโดยพยัญชนะต้องแปลให้เป็นส่วนสองตรงนี้ห้ามออกทั้งหลายนะครับอนามสิตวาไม่แตะต้องแล้วโกฏฐาสังซึ่งส่วนมามะของเราตวางอันว่าเจ้าอิจชสิย่อมปรารถนายังกรรมังซึ่งกรรมใดกโรหิจงกระทำตังกรรมังซึ่งกรรมนั้นเขตะโกฏฐาเส ในส่วนแห่งนาอัตโนของตนอิติดังนี้